ใช่
ทนายประกรณ์ด้วยนะ ไม่รู้เป็นใคร แต่ทนายไม่รู้เป็นใคร
เจอทนายอุทัยหรือยังเจอทีมทนายอุทัยหรือยัง
ยัง แต่ทนายไหนก็ไม่รู้
แล้วเจอทนายสักกลินหรือยัง
เป็นคนหน้ายังไงจำไม่ค่อยได้
อันนี้นะคะก็
เตรียมยังเตรียมจะไปรำยัง
ค่ะเขาเตรียมกันอยู่ค่ะ
ก็นี่ไงอยู่
อ๋อมาแล้วนี่โอ้ไม่รู้ทีมไหน
ทีม
ทีมไหนใช่ทีมไหนแล้วก็จะได้ตามมาเลยคุณลุง ถ้าเผื่อแบตเตอรี่หมดจะได้ใช้เครื่องนั้น ตอนนี้นะคะป้าก็มาเก็บภาพแห่งบรรยากาศแล้วก็กำลังจะไปดูภาพรำสวยๆเลยนะคะ มาจากไหนบ้างก็ไม่รู้นางรำนะคะโอ้โหอันนี้เป็นทางร้านอาหารนะคะพี่น้องก็กำลังรอทานอาหารที่ร้านอร่อยตามที่ใจชอบนะคะมีหลายร้านนะคะ อันนี้ก็โอ้โห ดูสิคะ FC โอ้โหป้าเปียกถ่ายภาพแห่งความทรงจำที่สวยงามมาให้ดู อันนี้ดอกไม้วันนี้มันก็ยิ่งสวยนะคะโอ้โหป้าเปียกดูดอกไม้สวยทุกวันเลยค่ะยิ่งวันนี้ยิ่งบานสวยเนาะ เฮ้ย สวยมากๆเลยเหมือนดินแดนมหัศจรรย์เลยเนาะ
ไปดูคนนี้เขาเริ่มจะรำแล้ว
โอ้จ้าจ้าจ้า
ไปเข้าแถวเอานี่ก่อนเด้อเนี่ย
ไหนคะ
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้สวยกว่าอยู่ตรงน้อง
เอาอะไรคะ แล้วคุณลุงอย่าลืมอย่าวางกระเป๋าเด้อ แล้วก็ตามมาตรงที่ลำนะคะ ตอนนี้ ก็ มาดูภาพแห่งความประทับใจนะคะ โอ้ กล้องของป้าเป็นอะไรอีกแล้ว นี่ไง มีนางรำจากหลายๆที่นะคะที่จะมารำแต่ป้าเปียกไม่รู้นะว่าทีมที่กำลังจะรำนี้มาจากไหนนะคะ ก็นี่ป้าเปียกมาเก็บภาพแห่งความทรงจำที่สวยงามไปฝากนะคะ ภาพของนักท่องเที่ยวนะคะภาพของ FC นะคะที่มา งานเยอะแยะเลย เนี่ย
ครับก็ถึง
โอ้โห ดูบริบทโดยรอบนะคะทุกท่าน
เวลาประมาณนาทีนะครับ จะได้เข้าสู่พิธีการนะครับบวงสรวง
สุดยอดมากเลยบรรยากาศคนเยอะมากเลยพี่น้อง
อัญเชิญยานบารมีนะครับองค์ปู่
โอ้โห มีเก้าอี้เอาเตรียมไว้จะพอไหมเนี่ย
แล้วก็จะให้ตายายนะครับ คุณยายบุญมาคุณตาทองมีนะครับ
โอ้ หนุ่มน้อยหนุ่มหล่อ
วันนี้ก็ได้ทำการ
นะคะตอนนี้ป้าเปียกก็
อัญเชิญองค์ปู่ นะครับ
มาดูบรรยากาศของการเตรียมความพร้อมของการรำนะคะ
ให้ช่วยปกปักรักษานะครับกิจการงานสุขภาพร่างกายนะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ได้เข้ามา
นี่นะคะโอ้โหนี่
ไหว้สักการะนะครับองค์ธง
เขาจะรำ
นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับเมตตากรุณามุทิตากรุณานะครับ
พี่ชายเขาจะรำตรงที่ ซุ้มเจ้าสาวของป้านะ ซุ้มเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ป้า
ธงสี่พระพักตร์นั้นความหมายคือพระพรหมสี่หน้านะครับ
พามาลอดเมื่อวานนี้นะคะ โอ้โห
แต่การขอพรแต่ละพระพักตร์ก็จะแตกต่าง
อ๋อคงรำตรงนี้ไม่ได้เพราะว่ามันแคบเนาะ
การขอพรก็แค่ขอพรนะครับพระพักตร์ที่หนึ่งพระพักตร์ที่สองให้ไปขวามือของเรานะครับอันนี้คือ
เขาจะต้องออกไปรำที่สนาม ตรงข้างลานองค์ปู่นะคะ โอ้โห บรรยากาศพี่น้อง
คัมภีร์ทางพราหมณ์นะครับ
อลังการมากเลยป้าเปียกก็ขอเก็บภาพไปก่อน
จะได้ให้ขอพรจะไม่เหมือนกับการที่เราจะเดินซ้าย
โอ้โหโอ้โห
นะครับในการขอพรองค์ธง
<laughs> บอกได้คำเดียวว่าว้าวมากเลยพี่น้อง
นะครับให้ขอพระพักตร์ที่หนึ่ง แล้วก็มีความมงคลพระพักตร์ที่สองนะครับ
นี่
ก็พระพักตร์ที่หนึ่งก็จะโดดเด่นนะครับ
มันว้าวมากเลยสาวน้อยก็มา
ในเรื่องของการงานการเรียนการสอบการเลื่อนขั้นตำแหน่งนะครับ
นี่ถ่ายกันเองก่อน
ส่วนพระพักตร์ที่สองก็จะโดดเด่นนะครับในเรื่องของที่อยู่อาศั
สวัสดีครับ
<laughs> ค่ะ
ย อสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินคอนโดรถยนต์
ไปรอ ตรงโน้นค่ะ
และรวมทั้งหนี้สินของเรานะครับ ก็ส่วนพระพักตร์ที่สามนะครับจะโดดเด่นในเรื่องขอ้งสุขภาพชีวิต
โอ พี่น้อง FC
ครอบครัวความรักสัญญาแล้วก็ทุกสิ่งต่างๆนะครับ
ป้าก็เก็บภาพมาฝากแต่ป้าไม่รู้ว่าจะได้ลงทันเขาไหมเนาะ
ส่วนพระพักตร์ที่สี่จะโดดเด่นในเรื่อง
ป้าอาจจะได้เก็บภาพนี้ไว้ในความทรงจำเพราะว่าเน็ตของป้า
โชคลาภ
ไม่แรงเลยเอาค่ายไหนมาก็ไม่ได้เลยแม่
สิ่งใดนะครับได้มาตัวอย่างเช่น ขอออเดอร์นะครับสินค้าต่างๆ
ป้ามา 2-3 ค่ายใช้ไม่ได้สักค่าย
เรื่องอื่นนะครับ
แต่ค่ายที่ป้าไม่มีใช้ได้เขาโหลดกัน
นะครับขอเสร็จแล้ว เราก็มาพระพักตร์ที่หนึ่งกลับที่เดียวกันนะครับแต่เราจะให้เฉพาะ
โอ้โห นี่นะคะกำลังเข้าแถวอะไรกันนะ
เราจะให้ถึง 21วันนะครับก็คือเดือนพุทธ
นี่พามาดูบรรยากาศนะคะ FC
พระพักตร์นะครับการ ขอพรมงคลนะครับการเสริมม
ว้า ว
งคล แล้วก็ส่วนของตาเจ้าที่นะครับ
บรรยากาศที่สุดว้าวอลังการมากเลยนะพี่น้อง
ถ้าจะเข้ามาขอพรหรือจะขอพรหรือเครื่องสักการะของเราเพราะว่าเจ้าที่ตอนนี้ก็มีขนมมาแล้วก็จะได้ทำการจุดธูป 5 ดอกนะครับ
นี่ป้าก็ อันนี้กระท่อมชมจันทร์ channel ป้าเปียกกำลังมาเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก FC นะคะ
ส่วนองค์กรมนี้ก็แล้วแต่ท่านก็ 9 จังหวัดนะท่านก็จุดเดียวพอเหลือนะครับให้ถึง
ป้าก็เก็บ ทุกวันแต่ว่าวันนี้มันพิเศษนะคะ มันสุดว้าวอลังการมากเลยทั้ง
16 พรรษา
นางรำทั้งดอกไม้งามทั้ง
นะครับ
FC นักท่องเที่ยวแล้วก็
ครับขณะนี้ก็เวลา9 โมงนะครับ 9 โมง
ความอลังการสวยสง่างามขององค์ปู่ปาริจิตนะคะป้าขอเก็บภาพ
9 โมง8 นาทีนะครับอีกสักครู่หนึ่งนะครับก็เข้าสู่พิธีการนะครับจุดธูปเทียนชัยฤกษ์มงคลในวันนี้
ป้าลืมไปเมื่อวานนี้ FC บอกว่าเวียนหัว ที่ป้าแกว่งกล้องแกว่งไปแกว่งมา FC เวียนหัวเลยไม่เข้ามาดูโอ้ขอบคุณมากๆสำหรับความติติงนะคะ ป้าจะพยายามแพนกล้องช้าๆนะคะ จะได้ไม่เวียนหัวเนาะ นี่เก็บภาพแห่งความทรงจำที่สวยงาม ป้าต้องหลบทางให้นางรำเดี๋ยวป้าหลบทางก่อน <laughs> หลบทางให้คนสวยก่อน <laughs> คุณลุงก็ แยกทีมกับป้าไปไหนก็ไม่รู้ป้ามากับกล้องตัวเดียวนะคะตอนนี้ ไม่มีขากล้องอีกต่างหากเด้อจ้าเด้อ ว้าว มันว้าวมากเลยนะคะคนเยอะมากเลยพี่น้อง เมื่อสักครู่นี้ป้าก็อัพคลิปอยู่ตั้งนานนานเน็ตมันช้า เนี่ยป้ามาเห็นบรรยากาศตรงนี้ไม่คิดว่าจะขนาดนี้เลยเด้อเนี่ย ป้าไม่คิดว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้แล้วนะคะ มีนางรำมาจากหลายที่ สวยๆทั้งนั้นเลย โอ้โห หลบคนสวยหลบคนสวยก่อน เดี๋ยวป้า มามุมนี้บ้างนะคะ แต่ จะรำตอนไหนป้าไม่รู้รู้แต่ว่าป้ามา standby อยู่แถวนางรำนี่แหละ ชอบของสวยๆงามๆนะป้าเปียกชอบดอกไม้งามคู่กับสาวงามเด้อ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย ทั้งดอกไม้สวย ดอกไม้งามนางรำก็สวยนะคะป้าก็มาขอ standby พื้นที่ที่จะถ่ายคนสวยนี้แล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเดี๋ยวป้าจะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะเด้อจ้าเด้อ